ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
สร้างเปิดใช้กล้อง ปิดไมค์แชร์ เครื่องตัวเลือกคุณและปฏิบัติ ตัวเลือกการแชร์ บาร์การดูแลตัวกรองแชทข้อความยอดนิยมตัวที่เลือก
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
YouTube คุณและปฏิบัติตามตัวเลือกการแชร์
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะใครได้ยินชัดพิมพ์มาด้วยนะจ๊ะ ว่าได้ยินชัดแล้วนะจ๊ะ ทุกคนครับ สวัสดีพี่พี่น้องน้องทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและผู้ติดตามให้กับเราด้วยนะครับไปใครเข้ามาแล้วค่ะกดแล้วแชร์ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะที่ ทุกคนเข้ามาดูเรา เราตั้งใจและเป็นเกียรติอย่างเต็มที่ นะคุณผู้ชมเนาะ <coughs> สำหรับวันนี้นะทุกคน สวัสดีทุกท่านอ่าสวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะ อืมยังฟรีมันต้องถอน สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้ยมันลายถอด เนาะทุกคนเนาะเออสวัสดีพี่ๆเออทุกคน ร่วมเป็นกำลังใจกดไลค์เราด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามกันหน่อยเลยกดติดตามน้อยมากทุกคน เราไม่ได้ทำผิดกฎแต่อย่างใหญ่ก็จะมีคนรังไหลเข้ามาเรื่อยๆต้องให้ทุกคนฝากพิมพ์คอมเมนต์ได้คุยเล่นไปเนาะ แล้วก็จะมีฝาร้ายก็ไปดูในคลิปเนาะในไลฟ์สดเราจะเป็นแบบ พูดคุณภาพแล้วก็คุยกันนะผมว่าโอเคคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างที่เอ่อต้องการให้เราช่องเราปรับปรุงยังไงอะไรยังไงบอกผมได้นะผมวันนี้ ทุกคนนะครับผม พี่ๆน้องๆประชาชนทั้งหลายทุกท่าน นะผม
คุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ ขอต้อนรับท้าฟาน ขณะนี้สองขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่ศูนย์คนสองนาทีและสิบสามวินาทีขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่ศูนย์คน และมีการกดชอบศูนย์ครั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สองขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่ศูนย์คน และมีการกดชอบ
สวัสดีทุกท่าน
สองขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่ศูนย์คน และมีการกดชอบศูนย์ครั้ง
แล้วพอเราจะไลฟ์ปุ๊บก็จะมีคนดูปั๊บ
ขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่ศูนย์คน และมีการกดชอบศูนย์
หายไปไหนกันหมดฉันก็งงเหมือนกัน พวกนี้หายไปไหน
ท้าฟาน
พวกนี้หายไปไหน
ขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่สองคน และมีการกดชอบศูนย์สองขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่สองคน และ
ฝากกดติดตามด้วยจ้าฝากกดติดตามหน่อยสวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนจ๋ามาร่วมแบ่งปันนะว่าให้ฉันปรับปรุงช่องยังไงบ้าง
สองนาที ห้าวินาที
เนาะมีวิดีโอตรงไหนที่ต้องลบต้องแก้มีตรงไหนที่ต้องช่วยเหลือ
ไลฟ์สด
บอกกับผมแล้วข้าพเจ้าได้
เสร็จสิ้น สร้างเปิดใช้ปิดไมค์ การแชร์ เครื่องตัวเลือกการคุณ ขอต้อนรับ
ตรงไหนแก้ได้ก็แก้ ตรงไหนแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้นะจ๊ะทุกคนจ๋า
จำคำสั่ง ตัวเลือกการแชร์ คุณ ตัวเลือกการแชร์
ตรงไหนแก้ได้แก้ ตรงไหนแก้ไม่ได้ไม่ต้องแก้จ้าสวัสดีครับทุกคนจ้าทุกคนพี่ๆทุกคนน้องๆอ่ะ อืม ฝากกันหน่อยนะครับ YouTube ผู้เป็นกำลังใจ แป๊บเดียวเข้ามาสองคนละสามคนสี่คนห้าคนเนาะ นะฮะ TikTok ก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าโดนปิดกั้นไงแบบไม่โดนปิดกั้นได้ยังไง ก็อาจจะทำอะไรผิดก็ไม่รู้ทำคำต้องห้าม ของมันก็ไม่เขียนรายละเอียดเอาไว้ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะเราก็งงมากๆเลยว่า เอ๊ะ แล้วทำไม ไม่เขียนอะไรเลยเนาะผมก็แบบเออเหนื่อยใจกับมันจริงๆนะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนจ๋าเออสวัสดีญาติๆจ๋าเออ
คุณ และตัวเลือกการแชร์
พิมพ์คุยกันได้ไม่ต้องเขินอายไม่ต้องซีเรียสหรืออย่างใดนะผมพิมพ์คุยกัน วันนี้ไลฟ์เราเปิดกว้างกว้างถึงเอ่อ อิสราเอลนะผม สวัสดีครับทุกคนครับ อืม กว้างถึงอเมริกาตอนใต้นะผมสวัสดีครับทุกคนครับ เอาพี่ๆน้องๆผู้ประชาชน คนไทยแลนด์ โอ้ อ่าสวัสดีครับพี่ๆอ่าสวัสดีครับน้องๆทุกคน ร่วมสมทบทุนหรือเอ่อ ร่วมโปรโมทเราได้นะครับผมที่ช่องทางทาง YouTube ได้นะผมเที่ยวกับภูมิจ้าสวัสดีพี่ๆ นะผมถึงให้ผมมีโอกาสแห่งนี้เนาะจากสถานที่ทุกคนนะฮะ เนาะสวัสดีจ้า คุณพี่จ๋าสวัสดีทุกคนจ้า
คุณ และตัวเลือกการแชร์
ทักทาย
คุณขอทับขณะนี้สี่ขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่หกคนห้าไลฟ์เสร็จสิ้นห้าเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับทุกคนครับทักทายจ้าทักทาย
เครื่องมือของผู้สร้างตัวเลือกการแชร์ คุณ และตัวเลือกการ
พี่พี่จ้าสวัสดีจ้าทุกคนจ้าอ่า ทุกคนนะอ่าเขายังไม่เอ่ยชื่อเนาะอ่าสวัสดีครับทุกคนจ้า พี่เนาะทักทายกันทักทายนะครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามกันด้วยนะใครกดติดตามแล้วบอกด้วยนะ <laughs> ฝากกดได้นะผมสวัสดีครับเป็นอ้อมอกอ้อมใจให้กับเรา วันนี้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าพี่ทุกคนจ้าน้องๆทุกคน ส่งกำลังใจให้กับเราโดยการกด เอ่อเป็นการกดเอ่อกดอะไร กด ช่วยโปรโมทให้กับเรานะผมเป็นการส่งกำลังใจเงินเล็กๆน้อยๆให้กับเรานะผม เพื่อไปต่อยอดแล้วก็ไปทำคลิปที่ดีกว่านี้ตัดต่อให้ดีกว่านี้นะไม่ใช่ห่วยแต่อย่างนี้นะครับผม
คุณและปฏิบัติตัวเลือกการแช่ การวางแนวหน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ
สวัสดีครับทุกคนจ้าเอาพี่ๆทุกคน อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ร่วมเป็นกำลังใจกันได้จ้า หน้าไม่หล่อแต่หน้ามนเหมือนเดิมจ้า <laughs> สวัสดีจ้า เห็นหน้าแล้วไม่พอใจเห็นต่อไปไม่พอจัง คมจ้ะคมจัด ช่วยเหลือด้วยนะ เดี๋ยวเออไอ้นี่มันมันไอ้นี่เกินไปเดี๋ยวมันคมเกินไป ฉันอยู่ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับทุกคนครับ พี่ๆน้องๆเนาะ ร่วมเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้กับช่องเที่ยวกับภูมิด้วยนะครับ สวัสดีจ้าคุณพี่คุณน้องจ้าเอาทุกคนครับ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเทศไทยลาวอีสานนางเกือเกิดเหนือกลางใต้ เอามาเจอกันอ่ามาเจอกันนะผมวันนี้อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ ช่วยกดติดตามกันหน่อยจ้าอ่าสวัสดีครับคุณพี่ๆทักทายกันนะผมช่วงนี้
การวางแนวหน้าจอคุณและตัวเลือกการแช่คุณขอท้าขณะเจ็ดขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่สิบสี่คนและมีเจ็ดไลฟ์เสร็จ
สวัสดีครับทุกคนจะเข้ามาทักทายคุยกันได้
สร้าง การแชร์เครื่องตัวเลือกกับเครื่องตัวเลือกคุณตัวเลือกการแชร์
เข้ามาคุยกันเลยเนาะพี่ๆน้องๆไม่ต้องกลัวเกรงเองอายอะไรตรงไหนนะผมก็มาพิมพ์แชทได้เนาะแต่พิมพ์อะไรที่มันสร้างสรรค์แล้วก็มีคุณภาพนะผมพิมพ์อะไรไม่สร้างสรรค์เราก็จะ ทำการ รีบ็อกซ์ออกไปนะผมเพื่อจะทำให้ไลฟ์ของเรามีบรรยากาศแล้วที่ดีมากขึ้นนะผม สวัสดีจ้ะพี่ๆเอ่อ คุณพี่คุณน้องจ้ะเอาเจอกันทุกคนจ้ะครับ ขอบคุณทั้งอ่าผู้ตู้ผู้ยอดดูเนาะสิบสี่สิบห้าถอยหลังลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ขอขอบคุณทุกคนนะฝากกดติดตามด้วยจากใครชอบคลิปผมนะไปเลื่อนดูเนาะใครไม่รู้ว่าผมทำคลิปอะไรไปบ้างก็ไปเลื่อนดูเนาะทั้งอาหารทั้ง เอ่อ ทั้งมีสาระนะผมเรื่องการสอนใช้ คลิปสอนใช้อะไรอะไรผมก็ เลื่อนดูได้เนาะแอปใหม่ๆผมจะทดลองให้ให้เป็นคนแรกเลยนะทดลองแอปไหนดีผมก็บอกแอปไหนไม่ดีผมก็บอก แต่บอกคนละแบบเนาะถ้าแอปไหนไม่ดีก็จะบอกว่าแอปเนี้ยมันมีปัญหานะอย่าไปโหลดกันเด้ออะไรอย่างเงี้ยอ่าส่วนแอปไหนดีก็แนะนำให้โหลดเอาไปเล่นกันเนาะทุกคนเนาะ อ่าสวัสดีครับพี่ๆทุกคนจ๋าใครกลัวหาอะไรแอปง่ายๆหาแอป เงาเงาเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยกลัวว่าเอ๊ะ ไม่มีแอปเลยจะเล่นแอปอะไรดีนะทุกคนก็ก็พิมพ์เลยจ้าสอนโหลดเกมสนุก นะจ๊ะจะเจอช่องพวกฉันนะผมก็จะมีเกมสองเกมเนาะแต่ละคลิปก็จะมีสองเกมเท่านั้นเนาะแล้วก็จะโหลดไว้อย่างเงี้ยอ่ะอ่ะ ทุกคนนะผม
คุณและตัวเลือกการแชร์คุณขอท้าขณะแปดขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่สองคนและมีการกดชอบหนึ่งครั้งเก้านาทีและศูนย์นาที
ขอบคุณการกดชอบครับขอบคุณการกดถูกชอบกดถูกการกดถูกใจ <laughs> ไอเดียวนะทุกคนนะครับผม ร่วมกดสนับสนุนสนับสนุนอะไรต่างๆนานาได้อ่ะทุกคนครับ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยคุยกันได้เลยเนาะแล้วก็สำหรับสวัสดีวันนี้อ่ะ ผมจะไล่อ่านทุกคนเลยนะครับผมฝากกดติดตามเร็ว กดติดตามกันนะผมวันนี้ เออปั๊มคอมเมนต์ปั๊มอะไร ยอดผู้ติดตามครับสวัสดีครับ เราจะไม่มาไลฟ์บ่อยนะเพราะว่าทำไม่ไหวเหมือนกันกว่าผู้ติดตามจะห้าร้อยคนน่ะ สวัสดีครับทุกคนจ๋าอ่ะ พี่พี่น้องๆอ่าสวัสดีสมาชิกประชาชนทั้งหลายทุกคนนะจ๊ะ โอเคร่วมทักทายทักทายเฟฮายกันเด้อ นะผมอ่าสวัสดียามบ่ายจ้า นะทุกคนเนาะสวัสดียามบ่าย ทุกท่านเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นท่านอยู่ที่อเมริกาทะลุเข้าแคนาดาโผล่ที่ มาดากัสการ์นะครับผมก็สามารถดูเราได้ทุกสถานการณ์ทุกที่ทุกเวลานะครับผมก็มาดูกับเรากันได้นะวันนี้ก็มาคุยสนทนาทั่วไปสำหรับทุกพี่ๆทุกน้องทุกคนนะจ๊ะทักทายเฟฮายกันจ้าวันนี้พี่ๆทุกคนเนาะทั้งผู้ติดตามขึ้นขึ้นผู้ติดตามน้อยลงอ่าผู้ติดตามไม่น้อยลงฟรีจะต้องเพิ่มขึ้นเฟ นะทุกคนเนาะสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับผมอืม แต่ละอย่าง เหนื่อย
ขอต้อนรับคุณตัวเลือกการแช่เครื่องตัวเลือกการแช่
ยอดดูแรงมากที่นึงตกหล่นมากเลยจ้าสวัสดีครับทุกคนพี่พี่น้องๆจ้า เออร่วมมาคุยกันได้เด้อร่วมคุยเริ่มกดติดตามกันหน่อยนะจ๊ะ พี่ๆจ๋าร่วมช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเนาะสวัสดีครับทุกคนครับ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยไม่ต้องเกรงกลัว โอ ไอ อะไรตรงไหนอะไรจะไงตรงไหนอะไร บอกเลยนะครับผม สวัสดี สวัสดีนะครับผมผู้ชมทุกท่าน เป็นนิมิตหมายต่อทุกคนนะฮะ
การวางแนวหน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ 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 การวางแนวหน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ
สวัสดีทุกคน
เครื่องมือของตัวเลือกคุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชน ดูข้อมูลเพิ่มเติม ขอต้อนท้าปะขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่หนึ่งคน สิบเอ็ดนาทีและสี่สิบสองวินาทีไลฟ์สด เสร็จสิ้น
พิมพ์คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะขึ้นขึ้นลงลงเฮ้ยไลฟ์ตอนเช้าดีไหมแก เวลานี่มันไม่ได้อ่ะไม่มีคนดู กดติดตามค่ะกดติดตามกันต่อพี่น้องๆทุกคนนะครับ เออ ว่าฉันจะแก้ไขวิดีโอให้เป็นสาธารณะได้อีกนาน ร่วมใจร่วมเมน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 จ้า ทุกนาทียังมีค่า ทุกการเป็นฝ้าคือเรื่องปกติของวัยทองนี่ คำคมมีเพียบอันนี้มาเพียบเลยเนี่ยมาจากไหนเนี่ย ทุกอย่างก็แค่ความคิด พลิกชีวิตก็แค่ความจำ นี่ มองหน้าเหมือนเห็นผี มองตา มองตาฝยีเห็นหมีแน่นอนแต่ละคำคมอะไรอ่ะ สวัสดีจ้าพี่ๆทุกคนเนาะ
ขอต้อนคุณตัวเลือกการแชร์
การไลฟ์คือพลิกชีวิต เศรษฐกิจเศรษฐกิจคือ พลิกตลอดกาลนี่ ผู้บ่าวไม่ใช่เรื่องปกติ ถ้าเขามีปฏิ เดี๋ยวเราให้มีป อ่ะเฮ้ยอย่าไปอ่านเลย คนใดใฝ่รู้ผู้หมู่มีมาก จระเข้ยังฟาดหาง หืม เมื่อไหร่ความรักจะบาดหมางกันสักทีโอ้โห มองทีไรเห็นนึกคิด มองอีกสักนิดเห็น เห็นนึกว่าป้า คนปากหมาเอาไว้เก็บ คนจัดฟเด็บ คนจัดฟเด็ด คน จัดฟ คนจัดฟเด็ด หืม คนที่ไม่ชมคนดูมีไว้คนคนคนดูคนคนด่า คนด่ามีไว้เก็บ คนเสด็จมีไว้จำ อืม มันคมตรงไหนวะ มองหน้าให้รู้ใจ มองข้างหลังไปไม่เห็น มองข้างหลังไปไม่เห็น เงินทอง
เครื่องมือตัวเลือกคุณและปฏิขอทับขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่หนึ่งคนและมีสิบสี่นาทีไลฟ์สด สิบไลฟ์สด
เห็นคนเหมือนหน้าตา เห็นหมาเหมือนอีลาบ้า คืออะไรอ่ะอีลาบ้า เฟิร์สไม่ได้อีลาบ้าคืออะไร อีลาบ้านี่เหมือนนี่ปะ อีหนังเนี้ย บ่อยทุกคน ซื้อของในห้างเหมือนมีตังค์ พอหันไปดูกระเป๋าสตางค์ปุ๊บ ร้องไห้ทุกที กลางห้างก็ร้องอะนะ ไปเที่ยวไม่ได้ เห็นเขาตำใจก็ไม่ไหว นี่ YouTube มีไว้ลงคลิป คนดูสักนิดก็ยังไม่มี โอ้โห มึง YouTube ไหนเนี่ย เดี๋ยวกูไปกดติดตามก่อน กูชอบมึงว่ะ
การวางแนวหน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ การเสร็จสิ้น สร้าง เปิด ปิดไมค์แชร์เครื่องตัวเลือกคุณ ขอต้อนคุณตัวเลือกการแชร์
ผู้บ่าวมีไว้ชม แต่ถ้ารอให้เป็นคนในกรมฉันก็ไม่เอา โอ้โห นี่คือผู้บ่าวเขาเป็นทหารนะนะ แกแรงมาก มีไว้ด่าผัวด่าสามีตัวเองมีด้วยเหรอเนี่ย อืม เห็นท่าทีแล้วโสด มองโฉนด โอ้โห ไม่ใช่บ้านกู เห็นท่าทีแล้วโสด มองโฉนดแล้วไม่ใช่บ้านกู บ้าน บ้านลูก บ้าน บ้าน บ้านเจ้าหนี้อ่ะ เต็มตัวลายเลย อยู่จ่ายเงินเหมือนดูหรู พอมอง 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 ผ่านยอดฉลูนี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวได้รู้กัน เออ อะไรของเองเนี่ย อะไรมุกมุกอะไรงงง
คุณตัวเลือกการเครื่องมือตัวเลือกคุณขอขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่หนึ่งคนสิบเจ็ดไลฟ์สดเสร็จสิ้น
มองโฉนด มองโฉนดเหมือนแทงใต้ดิน มองบิลราคาค่าไฟเหมือนแทงใต้ใจ ไม่ธรรมดา เห็นหน้าแล้วบอกรัก เห็นที่รักเขาฟัดกับคนอื่นเนี่ยมันน่าบอกถีบ เห็นหมอนมีไว้กอด พอหมอนหายไปมีคนอื่นน่ะหน้าตอดเลยนะมึงอ่ะ โอ้โห เจ็บทั้งนั้น นะทุกคนเนาะ เจ็บทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ แรงมาก ผู้บ่าว อ่า ผู้สาวมีไว้นั่งชมเชย เห็นน้อง นั่งคุ้นเคยกับเพื่อนเราให้มันเป็นแฟนกันแล้ว เห็นราคานึกว่าถูก มองอีกที นึกว่าโดนดูดจากธนาคาร โอ้โห <laughs> มิจฉาชีพเอาไว้แค่หลอก แล้วเมื่อไหร่จะบอกว่างวดนี้งวดอะไร เอ้ย มองหน้าเห็นหลัง มองข้างหลังระหว่างเห็นฟุตนะครับ อืม ไม่คมไม่คม มิจฉาชีพเอาไว้หลอก คนโทรบอกว่ารักมีไว้แค่ฟัง โอ้โห ไม่เจ็บเลยครับ มองทีเหมือนสตังค์ อ๋อ เหมือนเงินในกระเป๋าสตางค์ เออ มองเลยอะไรสตางค์ มองเห็น หืม มองเห็นเพื่อนมันมีแฟนใหม่แล้วขึ้นโคลน โห ขึ้นโคลน ไม่ใช่ดิ ขึ้นคาน ไม่ไม่ฝึกไม่คม
โอดูต่อไหม สเลดพร้อมดู หัวใจบอดี้การ์ด ภาคเสียงต่อตอนที่หนึ่งไหมเรื่องราวรอคุณอยู่
ไม่คม ไม่คมไม่คม ใครบอกติ๊กไว้หาเพื่อน ติ๊กต็อกเอาไว้หาคนปั่นมากกว่า โพสทีไรเห็นเขาน่ารัก พอไปจับส่องดู โอ้โห พี่ตามเยอะไม่จีบแม่งแล้ว โอ้โห เดี๋ยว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  คือมึงเองโกรธแค้นอะไรกัน เรื่องผู้ติดตาม เอ้า โอ้ยตายจริง เขาเป็นดาราแล้วเหรอพี่ เห็นเป๋าตังแล้วนึกถึงตัง เห็นเงินตาค่าเฉลี่ยในธนาคารก็นึกถึงหน้าอนุทิน โอ้โห ไอ้หนู นึกถึงหน้าอนุทิน เฮ้ย ปวดหัวแต่ละวัน โอ้โห ติ๊กต็อกอะไรวะเนี่ย บ้านเช่า บ้านเช่ามาฟหรู พอมา พอมองโฉนดหรูๆแล้วดูจริงก็ไม่ใช่บ้านกู ยังผ่อนไม่หมดเลยค่ะ เราก็ได้เป็นแค่แอดมิน ไม่ได้ไปเปิดฟิงกับเจ้าของไลฟ์ โอ้โห เดี๋ยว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 น้อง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  ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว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 ก่อนนะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไรมึงเนี่ย ไปเปิดฟิงกับเจ้าของไลฟ์ โอ้ย จะปวดหัว เราก็เป็นได้แค่แอดมิน ไม่ได้เปิดฟิงกับเจ้าของไลฟ์ โอ้โห อีนี่ เอาไปเก็บเลยนะ อีน่ากลัวมาก
การวางแนวหน้า สร้าง เปิดใช้ปิดไมโครแชร์เครื่อง คุณ ขอต้อนรับคุณ ตัวเลือก คุณ ขอทับขณะยี่ขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่ศูนย์คน ยี่สิบ ขณะนี้มีผู้ชั่วโมงอยู่ศูนย์คน และมีกดชอบหนึ่งครั้ง ยี่สิบ ไลฟ์เสร็จสิ้น แน่ใจ ตกลง ยู